เคยรู้สึกไหมครับว่า ยิ่งพูดก็ยิ่งเหนื่อย ยิ่งอธิบาย ยิ่งดูเหมือนไม่มีใครเข้าใจ ยิ่งพยายามส่งเสียงดังเพื่อให้คนอื่นได้ยิน กลับกลายเป็นว่าเรายิ่งสูญเสียพลังงานชีวิตไปอย่างมหาศาล ในทางธรรม ท่านเปรียบการพูดเหมือนการเปิดแผลของจิตใจ ทุกครั้งที่เราเปล่งวาจาที่ไม่จำเป็นออกไป เรากำลังเสียปราณหรือพลังชีวิตไปโดยไม่รู้ตัว โลกใบนี้เต็มไปด้วยเสียงรบกวน ทั้งเสียงรถรา เสียงดนตรี เสียงโฆษณา และที่หนักหนาสาหัสที่สุดคือ เสียงบ่น เสียงด่าทอ และเสียงนินทาที่ลอยวนเวียนอยู่ในอากาศ มนุษย์เราสร้างกรรมทางวาจา หรือวจีกรรมได้ง่ายที่สุด ง่ายกว่าการกระทำทางกายเสียอีก เพียงแค่ขยับปากเล็กน้อยคำพูดก็หลุดออกไปสร้างแผลใจให้คนอื่น หรือสร้างศัตรูให้ตัวเองได้ภายในเสี้ยววินาที พระพุทธองค์จึงทรงให้ความสำคัญกับสัมมาวาจาเป็นหนึ่งในมรรคมีองค์แปด เพราะวาจานั้นมันเหมือนดาบสองคม มันสามารถปลอบประโลมคนให้หายเศร้าได้ แต่ในขณะเดียวกัน มันก็สามารถฆ่าคนทั้งเป็นได้เช่นกัน ลองสังเกตดูนะครับ วันไหนที่เราพูดเยอะๆ วันนั้นเราจะรู้สึกเพลีย รู้สึกจิตใจว้าวุ่น นอนไม่ค่อยหลับ นั่นเพราะจิตของเรากระเพื่อมไหวตลอดเวลาตามแรงสั่นสะเทือนของคำพูด เมื่อจิตไม่นิ่ง ปัญญาก็ไม่เกิด เหมือนน้ำในตุ่มที่ถูกกวนจนขุ่น เรามองไม่เห็นก้นตุ่ม มองไม่เห็นความจริง หลายคนพยายามแสวงหาทางพ้นทุกข์ พยายามทำบุญตักบาตรมากมาย แต่กลับมองข้ามเรื่องพื้นฐานที่สุดไป นั่นคือการปิดวาจา เราปล่อยให้ปากนำพาเรื่องร้อนใจเข้ามาสู่ตัว เราพูดเพราะอยากชนะ พูดเพราะอยากอวดรู้ หรือพูดเพราะความโกรธชั่ววูบ และสุดท้ายเราก็นั่งเสียใจกับคำพูดเหล่านั้น ช่วงเวลานี้ผมอยากชวนให้ทุกท่าน ลองวางความอยากที่จะพูดลงก่อน ลองสำรวจความหนักอึ้งที่ค้างอยู่ในใจจากการพูดจาในแต่ละวัน แล้วท่านจะพบความจริงที่น่าตกใจว่า ต้นเหตุแห่งความทุกข์ใจกว่าครึ่ง มาจากคำพูดของเราเอง
เมื่อเรารู้แล้วว่า วาจาเปรียบเสมือนรอยรั่วของพลังงาน แล้วจะเกิดอะไรขึ้นหากเราหยุด การหยุดพูดในที่นี้ไม่ได้หมายถึงการเป็นใบ้หรือการไม่สื่อสารเลยนะครับ แต่หมายถึงการพูดเท่าที่จำเป็น พูดอย่างมีสติ และรู้จักช่วงเวลาแห่งความเงียบ เมื่อเราเริ่มฝึกที่จะเงียบ สิ่งมหัศจรรย์อย่างหนึ่งจะเกิดขึ้นทันทีคือ การได้ยิน เมื่อปากเราปิด หูเราจะเปิด และเมื่อหูเราเปิด ใจเราจะเริ่มเปิดตาม เราจะได้ยินเสียงความรู้สึกของคนรอบข้างชัดเจนขึ้น เราจะเห็นแววตาของคู่สนทนาที่ซ่อนความเจ็บปวดไว้ และที่สำคัญที่สุด เราจะได้ยินเสียงของตัวเอง เสียงเตือนจากสติที่เคยมองข้ามไป เปรียบเสมือนน้ำที่ขุ่นคลัก เมื่อเราหยุดกวนตะกอนวางแก้วลงนิ่งๆ ตะกอนเหล่านั้นจะค่อยๆ นอนก้น น้ำที่เคยขุ่นจะกลับมาใสสะอาด จิตใจคนเราก็เช่นกันครับ พอหยุดปรุงแต่งคำพูด จิตจะเริ่มตกตะกอน ความใสกระจ่างจะปรากฏขึ้นเอง ปัญหาที่คิดว่าแก้ไม่ได้ พอจิตนิ่งสงบด้วยความเงียบ ปัญญาก็จะผุดขึ้นมาเองอย่างน่าอัศจรรย์ ในวินาทีที่คุณตัดสินใจกลืนคำพูดแย่ๆ ลงไปในคอ แทนที่จะพ่นใส่อีกฝ่าย นั่นคือวินาทีที่คุณกำลังบำเพ็ญตบะบารมีขั้นสูง คุณกำลังชนะใจตัวเอง ซึ่งเป็นการชนะที่ยิ่งใหญ่กว่าการชนะสงครามใด ๆ ทันทีที่คุณหยุด จิตของคุณจะดีดตัวสูงขึ้นจากวงโคจรแห่งความขัดแย้ง คุณจะกลายเป็นผู้ดู ไม่ใช่ผู้เล่นในสนามอารมณ์นั้นอีกต่อไป ความเงียบจึงไม่ใช่ความว่างเปล่า แต่มันคือพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ที่จิตวิญญาณใช้ในการฟื้นฟูตัวเอง สังเกตดูพระอริยสงฆ์หรือผู้ปฏิบัติธรรมชั้นสูง ท่านมักจะพูดน้อย แต่น้ำหนักของคำพูดท่านนั้นมหาศาล พูดเพียงประโยคเดียว คนฟังน้ำตาไหล หรือเกิดดวงตาเห็นธรรมได้ นั่นเพราะคำพูดของท่านกลั่นออกมาจากความเงียบที่ทรงพลัง ไม่ใช่คำพูดเพ้อเจ้อที่ไร้แก่นสาร
ทีนี้เรามาดูกันให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้นครับ ว่าอานิสงส์ของความเงียบทำงานกับจิตใจเราอย่างไร ในทางปฏิบัติ ความเงียบมีอยู่หลายระดับ ระดับแรกคือความเงียบทางกาย คือการหุบปากไม่เปล่งเสียงรบกวนผู้อื่น นี่คือศีลข้อพื้นฐานที่ช่วยลดการกระทบกระทั่ง ระดับที่สองคือความเงียบทางใจ อันนี้ยากขึ้นครับ บางคนปากเงียบ แต่ในหัวเสียงดังมาก เถียงเก่งมาก ด่ากราดอยู่ในความคิดตลอดเวลา แบบนี้เรียกว่ากายเงียบแต่ใจยังร้อนรุ่ม อานิสงส์ยังไม่เกิดเต็มที่ การจะทำให้ใจเงียบได้ ต้องอาศัยสติรู้ทันความคิด เมื่อเผลอคิดตำหนิใคร ให้รู้ทันแล้ววางลง กลับมาอยู่ที่ลมหายใจ เมื่อใจเริ่มเงียบจริงๆ เราจะเข้าสู่ระดับที่ 3 คือความเงียบจากตัวตน หรือการวางอัตตา ตัวกูของกูจะลดลง เราจะไม่รู้สึกเดือดร้อนเวลาใครมาว่าร้าย เพราะในความเงียบนั้นไม่มีตัวเราที่จะไปรับคำด่านั้นมาเจ็บปวด นี่แหละครับ คือสภาวะที่จิตสูงขึ้นเหนือโลกธรรมแปด ลองจินตนาการดูนะครับ ว่าจิตของเราเหมือนห้องห้องหนึ่ง ถ้าเราเอาแต่พูด ห้องนี้จะเต็มไปด้วยเฟอร์นิเจอร์รกๆ เต็มไปด้วยขยะอารมณ์ แต่พอเราเงียบ เรากำลังเคลียร์พื้นที่ในห้องนั้นให้ว่างโล่ง และในความว่างโล่งนั้นเอง ธรรมะถึงจะไหลเข้ามาได้ ผู้ที่รักษาความเงียบเป็นนิจ จะมีรัศมีแห่งความสงบแผ่ออกมา ใครอยู่ใกล้จะรู้สึกเย็นใจโดยไม่ต้องทำอะไร สัตว์ร้ายยังเกรงใจ เทวดายังอยากรักษา เพราะจิตของเขาไม่เบียดเบียนใครแม้แต่ด้วยความคิด ความเงียบคือเกราะแก้วคุ้มกันภัยที่ดีที่สุด ยิ่งกว่าคาถาอาคมใด ๆ เพราะเมื่อเราไม่ส่งคลื่นร้ายออกไป ก็ไม่มีคลื่นร้ายสะท้อนกลับมาหาเรา นี่คือกฎแห่งกรรมที่ตรงไปตรงมาที่สุด การฝึกความเงียบจึงเป็นการตัดวงจรเวรระงับการจองเวรข้ามภพข้ามชาติ คู่กรณีที่เคยอาฆาตมาตร้าย พอเจอความนิ่งสงบของเรา ไฟโกรธของเขาก็จะมอดลงไปเอง เพราะตบมือข้างเดียวไม่ดัง ไฟที่ไม่มีเชื้อเพลิงเติมใส่ สุดท้ายก็ต้องดับมอดไปเอง
เมื่อเราผ่านความหนักหนาและเข้าใจความลึกซึ้งของความเงียบแล้ว เราจะพบว่าความเงียบคือโอสถทิพย์หรือยาวิเศษในการเยียวยาหัวใจ ในวันที่เราเจ็บปวดที่สุดคำปลอบโยนร้อยพันคำอาจไม่เท่ากับใครสักคนที่นั่งเงียบๆเป็นเพื่อนเรา จับมือเราแล้วรับฟังเราด้วยใจที่สงบ ความเงียบมีภาษาของมันเอง เป็นภาษาแห่งความเข้าใจ ความเห็นอกเห็นใจ และความรักที่บริสุทธิ์สำหรับใครที่กำลังเผชิญกับมรสุมชีวิต รู้สึกว่าโลกนี้โหดร้าย ผู้คนเอารัดเอาเปรียบ ผมขอแนะนำให้ท่านลองถอยกลับมาอยู่ในถ้ำแห่งความเงียบของตัวเองดูสักพัก ไม่ต้องแก้ตัว ไม่ต้องอธิบายให้ใครเข้าใจว่าเราดีอย่างไร ให้เวลาและความเงียบทำหน้าที่ของมัน ในความเงียบนั้น เซลล์ในร่างกายจะซ่อมแซมตัวเอง ความเครียดจะลดระดับลง สมองจะหลั่งสารแห่งความสุขออกมาแทนที่สารแห่งความทุกข์ หน้าตาจะผ่องใสขึ้น ผิวพรรณจะดูดีขึ้น นี่คืออานิสงส์ทางกายที่เห็นได้ชัดเจน ส่วนทางใจ ความเงียบจะช่วยประสานรอยร้าวในความสัมพันธ์ หลายคู่ทะเลาะกันบ้านแตก เพราะต่างฝ่ายต่างไม่ยอมเงียบ ต่างฝ่ายต่างสาดคำพูดที่เจ็บแสบใส่กัน แต่ถ้าเพียงฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง เลือกที่จะเงียบด้วยความเมตตา ไม่ใช่เงียบเพราะประชดประชัน สถานการณ์จะพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือ ความเงียบที่เปี่ยมด้วยความเมตตา จะทำให้อีกฝ่ายฉุกคิด และเย็นลงได้ในที่สุด
การให้ความเงียบเป็นทานก็ถือเป็นอภัยทานอย่างหนึ่ง คือการให้อภัยด้วยการไม่ต่อความยาวสาวความยืด หยุดวงล้อแห่งความเกลียดชังไว้ที่ตัวเรา ให้มันจบลงที่เรา ไม่ส่งต่อไปยังลูกหลานหรือคนรอบข้าง นี่คือการเยียวยาสังคมให้น่าอยู่ขึ้น เริ่มต้นง่ายๆ จากการปิดปากของเราเอง
ท่านผู้ฟังครับ สุดท้ายนี้ ความเงียบไม่ใช่ความพ่ายแพ้ ไม่ใช่การยอมจำนน แต่มันคืออาวุธของนักปราชญ์คือเครื่องมือของผู้มีปัญญา และเป็นบันไดขั้นสำคัญที่จะพาจิตของเราก้าวขึ้นสู่ที่สูง แค่เพียงเราลองตั้งสัจจะกับตัวเองดูว่า วันนี้ฉันจะพูดให้น้อยลง ฉันจะไม่นินทาใคร ฉันจะไม่บ่นเรื่องดินฟ้าอากาศ แต่ฉันจะใช้ปากนี้ สวดมนต์ ภาวนา และพูดแต่สิ่งที่เป็นประโยชน์ ท่านจะสัมผัสได้ถึงความเบาสบายที่เกิดขึ้นในใจทันที จิตที่สูงขึ้น ไม่ได้วัดกันที่ว่า ใครท่องตำราได้มากกว่ากัน หรือใครบริจาคเงินมากกว่ากัน แต่วัดกันที่ความนิ่งของใจเมื่อกระทบกับโลกธรรม ความเงียบคือรากฐานของความนิ่งนั้น หากรากฐานมั่นคง จิตก็ย่อมตั้งตระหง่านอยู่ได้ไม่หวั่นไหวต่อพายุอารมณ์ ขอให้ท่านลองนำอานิสงส์แห่งความเงียบไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน แค่หยุดพูดเรื่องไร้สาระ แค่หยุดบ่นเรื่องที่แก้ไขไม่ได้ แล้วท่านจะพบว่า เวลาในชีวิตเหลือเฟือขึ้น ความสุขหาง่ายขึ้น และความทุกข์ที่เคยเกาะกินใจ จะค่อยๆจางหายไป ราวกับหมอกควันที่ถูกแสงตะวันสาดส่อง ขอให้ความเงียบอันประเสริฐนี้ เป็นดั่งระฆังทองที่ดังก้องอยู่ในใจ เตือนสติท่านในทุกย่างก้าว เพื่อความสุข ความเจริญ และความหลุดพ้นทางจิตวิญญาณ ตราบจนเข้าสู่นิพพานเทอญ